สวัสดีนะครับ วันนี้พี่วิวมาแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือพี่ต้องมากราบพ่อแก่ก่อนนะครับ บรมครูปู่ฤาษีพ่อแก่นะครับ ที่อาสมเทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโวนะครับ ปู่เสือเจ้าสมิงพรายนะฮะบรมครูปู่ฤาษีประทานพร บูชาบรมครูปู่ฤาษีนารอด บรมครูปู่ฤาษีอีสวนเนตรอาคี บรมครูปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชนะครับ นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ อากาศดีสดชื่นแจ่มใส นี่ครับ เดี๋ยวมีพิธีทางสงฆ์นะครับ เพื่อให้ร่วมถวายภัตตาหารนะครับ นี่ลูกศิษย์ลูกหาเริ่มมากันแล้ว งานใหญ่อลังการจริงๆ ทุกคนขอบอกเลยนะครับ นี่องค์พระพิฆเนศนะครับ ปางดักดูเสพนะครับ ซึ่งเป็นปางที่ร่ำรวยที่สุดอยู่ทางด้านบนนะครับ ผมนี่ก็จะมีบันไดขึ้นไป ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้แสงสีเสียงตะการตาแน่นอน เพราะว่ามีศิลปินมาด้วยหลากหลายชีวิตมากๆเลย รวมถึงศิลปินที่หน้าตาดีๆน่ารัก แล้วก็เป็นคนน่ารักมากๆเลยก็คือเขาชื่อวิว ชัชวาลนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเขามาถึงงานแต่6 โมงเช้าเลยวันนี้ แต่ร้อง5 ทุ่มครึ่ง แต่ด้วยความที่เขามีใจศรัทธานะครับ ในพระพิฆเนศในพระแม่ ในพ่อแก่เขามาตั้งแต่6 โมงเช้า เดี๋ยวไปตามหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหน น่ารักมากๆตัวจริงล้อหล่อวิว ชัชวาลนะครับ เดี๋ยวหาก่อน
Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho,
พิธีแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของการทางด้านพิธีสงฆ์นะครับ น้อมนำบุญทั้งหมดนี้อุทิศให้กับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ของวิว ชัชวาล ศิลปินเพลงจากค่ายบ้านใหม่มิวสิก อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ อิมานิภัตตานิ
ตานิ สะปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะติคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุถวายภัตตาหารด้วยกันนะครับแฟนๆอนุโมทนาสาธุนะ อุทิศต่อให้กับญาติมิตรบริวารพี่น้องของเราได้เลยนะครับ บุญนี้จงสำเร็จแด่นายแสบประมงนายอินทองเกลี้ยงและครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้วและที่มีชีวิตอยู่ด้วยครับสาธุ
วงจันทร์ หายยากแค้นเข็นใจเทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวพรายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราเสียตักใส แสงเทียนริบรี เปล่งรัศมีขึ้น ทานใด รุ่งเรืองหรือสิ่งไรอยู่
ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นในส่วนของด้านของโรงทานนะครับ ก็เหล่าลูกศิษย์นะครับ ของเทวสถานแห่งนี้ ก็มา นำอาหารนะครับมาแจกนะครับ อันนี้คือกินฟรีนะครับ เป็นโรงทานนะครับเติมบุญบารมีกันไปเนาะนี่ ตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีจนถึงช่วงเย็นเลยเนาะตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ก็เริ่มมีการตั้งร้านกันแล้วนะครับ ถ้าวันนี้พี่วิวหายไปนะ ไม่ต้องหาที่ไหนเลยนะ ฉันอยู่ในโรงทานนี่แหละ ฉันจะกินให้อิ่มที่สุดเลยคุณ <laughs> นี่นะครับ น่ารักทุกคนมีแต่รอยยิ้มแบบยิ้มแย้มอ่ะตอนนี้อากาศก็ยังไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าก็มีเต็นท์มีหลังคาอะไรพร้อมนะครับ แล้วก็ภายในงานก็จะมีหลังคามีเต็นท์ โอเคมากๆเลย นะ อิ่มบุญแล้วอิ่มท้องด้วย อิ่มใจด้วย นี่ เฉาก๊วย
นุรักขายารู้ไกร ให้พระอนุรุทธบริสุทธิ์ในหัวไทยพระสารีบุตรพระอิโรจนัยนะเบื้องขวา เบื้องหลังพระโคนทันยาสถิตจิตตสา เบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะสถิตนาสาธาพรผู้ขวาพระอานนท์
สิริกายตถาคโตสิริเตโชชโยนิจังสีลาโภนิรันตรังทิกัมมังพระวันตุเมพระวันตุเต
ท่านผู้ชมเดี๋ยววิวก็จะจุดเทียนนะครับ แล้วเบิกเลิกเบิกชัยนะครับ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธติอิอิ สาธุครับ พิธีนี้จะเป็นพิธีการเปิดฤกษ์เปิดชัยนะครับโดยการ ทุบมะพร้าวนะครับ ตรงหน้าลานบรมพิธีเลยนะครับโดยอาจารย์นะครับหลายๆท่าน ที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ เปิดความสำเร็จเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเปิดงาน เปิดฤกษ์ยามงามดีนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ โอมศรีคเนสยนมหาโอมศรีคเนสยนมหาโอมศรีคเนสยนมหา พรใดประเสริฐ ประทานให้กับข้าพเจ้าและครอบครัวด้วย
โมเรีย Ganapati Bappa Moria. มหาเทพองค์ศรีพระเนศวรปากดับภูเกตจงเจริญ องค์พระศรีพระเนศดับภูเกตจงเจริญจงเจริญ
คนละวิงวนมากมีครูบายสีก็ม
ตอนนี้นะครับทางพิธีก็ได้อัญเชิญ บรมครูปู่ฤาษีพ่อแก่นะครับ
ี เอาเชิญมา
ตอนนี้ปู่มาแล้วนะปู่มาแล้วนะ
เอกครูน้ำมันและเอกครูน้ำมันละหมอเก่าเชิญท่านมากันเถิดนะเห็นครูหมอดูหมอดูก็มา
ปู่มาแล้วนะครับ
มา ให้มา
ปู่มาแล้วนะครับ
เอ บรมะเอแห่งพระคาถาหัวใจพระฤาษี ฤาษีเดินดง
นี่มีโอกาสมากราบปู่ด้วย
น้อมทูลเชิญองค์เทวประธาน บรมครูปู่ฤาษีนารอดประธานพร ปู่ฤาษีอิศวรเนตรอัคคีบรมครูปู่ฤาษีตาไฟเอมามามา
นี่คือเจ้าพิธี
ไอ้ไทยะ
แก่มาแล้วนะครับแก่มาแล้วนะครับ
มามาเทมาส่งพุทธา
จ๋าขอให้แรงครูดังๆจะขอพรพ่อแก่โดยตรงเลยนะ
นุภา เทวะ ยะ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  คณะบรมครูปีพาเสมอโถพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยววิวจะเข้าไปขอ บารมีของพ่อแก่นะครับ ให้เพลงแรงครูประสบความสำเร็จ เดี๋ยวพี่เอื้องถ่ายวิดีโอให้วิวหน่อย
เองถ่ายพี่ถ่ายไม่เป็นถ่ายให้ตาวิว เวลาวิวเข้ามาเข้าขอพร
เอ ติ ติโส พระควา เอีย มาราธาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหา ราชิกา เอียขะทันตาเทโต เวสะพุทธะ เวสะพุทธะเวสะพุทธะเอียขะ ทา ลา ยกทัพโยธาละมามากลายคนละพักมากมายทรงศักดิ์ รวมพลังคนมาดูมากมีอยากไปอยากตาลูกคุณเธอ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับอิมัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
โสปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โอชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
พลานิ
พลามิ
อิมัชฌะ
อิมัจฉะ
มังสัง
มังสัง
อุทกังวรัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
มาตาปิตา
มาตาปิตา
คุรุอาจาริยัง
คุรุอาจาริยัง
มะยัง
มะยัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภะวันตุเม
ภวันตุเม
ภะวันตุเต
ภวันตุเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขออัญเชิญ
จะขออัญเชิญ
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
31 ภพภูมิ
31 ภพภูมิ
20 ชั้นพรหม
20 ชั้นพรหม
12 จักรราศี
12 จักรราศี
ฝั่งน้ำ
ฝั่งน้ำ
คงคา
คงคา
บาดาล
บาดาล
ขุนเขา
ขุนเขา
เขื่อนถ้ำ
เงื่อนถ้ำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั่วทั้งจักรวาล
ทั่วทั้งจักรวาล
อนันตจักรวาล
อนันตจักรวาล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่เสด็จมา
ที่เสด็จมา
ในสถานมณฑล
ในสถานมณฑล
พิธีแห่งนี้
พิธีแห่งนี้
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอทูลเชิญ
จะขอทูลเชิญ
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
มหาเศรษฐีดักดุเศษ
มหาเศรษฐีดักดูเศษ
ปู่ฤาษีนารอดประทานพร
ปู่ฤาษีนารอดประทานพร
พระแม่ย่ามหากาลีมาลีหมัน
พระแม่ย่ามหากาลีฮัมมัน
บรมครูปู่เสือเจ้าสมิงพรายเรียกทรัพย์
บรมครูปู่สมุนไพรเรียก
ปู่ฤาษีอิสวนเนตรอัคคี
ปู่ฤาษี
น้องกุมารจุกพิมพ์
น้องกุมารจุกพิมพ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
กายสังขาร
กายสังขาร
ของข้าพระเจ้า
ของข้าพเจ้า
อีกทั้ง
อีกทั้ง
ผู้มีคุณ
ผู้มีคุณ
ผู้การุณ
ผู้การุณ
ผู้เกื้อหนุน
ผู้เกื้อหนุน
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทูลเชิญ
ขอทูลเชิญ
เสด็จมา
เสด็จมา
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
หัวสุกร
หัวสุกร
บายสีซ้ายขวา
บายสีซ้ายขวา
เป็ดไก่นานา
เป็ดไก่นานา
แต่งสรรบรรจง
แต่งสรรบรรจง
ทั้งข้าวปากหม้อ
ทั้งข้าวปากหม้อ
ไข่สุกทำดี
ไข่สุก
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
ส้มสุกลูกไม้
ส้มสุกลูกไม้
กล้วยอ้อยนานา
กล้วยอ้อยนานา
ตกแต่งครบครัน
ตกแต่งครบครัน
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยช่วยกัน
พร้อมด้วยช่วยกัน
จะขอทูลเชิญ
จะขอทูลเชิญ
พระองค์ท่านทั้งหลาย
พระองค์ท่านทั้งหลาย
เสด็จมา
เสด็จมา
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
ให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง
มาครูบุรี
หมากพลูบุหรี่
มีมาครบครัน
มีมาครบครัน
นานาชนะ
นานาชนะ
โภชนานัง
โภชนานัง
สุราประทาน
สุราประทาน
ภักษาหาร
ภัตตาหาร
ขอเชิญเสด็จ
ขอเชิญเสด็จ
มาสังเวย
มาสังเวย
ให้สำราญ
ให้สำราญ
บริบูรณ์ชันตุ ขอเชิญเสด็จ
ขอเชิญเสด็จ
มาสังเวย
มาสังเวย
ให้สำราญ
ให้สำราญ
บริบูรณ์ชันตุ
บริบูรณ์ชันตุ
ขอเชิญเสด็จ
ขอเชิญเสด็จ
มาสังเวย
มาสังเวย
ให้สำราญ
ให้สำราญ
บริบูรณ์ชันตุ
บริบูรณ์ชันตุ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วความร่วมกันนะครับ ให้ดูหน้าตากล้องด้วย
เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเทข้าวนะจ๊ะ